เอามาฟัง case study กัน เป็นของต่างประเทศ ข้าพเจ้า เกิดและเจริญเติบโตที่เมืองไทย ปัจจุบันอายุ 74 ปี แต่งงานแล้วก็มีบุตรธิดารวม 6 คน เป็นชาย2 คนหญิง 4 คน ในอดีต สามีของข้าพเจ้าไปมีผู้หญิงคนใหม่ ข้าพเจ้าก็เต็มใจยกให้ไปเลย โอ้มีแต่พระเวสสันดรก็บริจาค บุตรภรรยานะ อันนี้บริจาคสามี เอ๊ะแล้วจะไปเป็นอะไรเนี่ย But แต่สามีไม่ยอมหย่า เห็นไหมพอเจอจริงเข้าเนี่ย ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจ หนีมาทำงานที่ประเทศอังกฤษ ไม่ใช่อะไรหรอกให้โอกาสเขาได้อยู่ อย่างผาสุก เมื่อปี 13 หลังจากมาอังกฤษแล้วอีก8 ปีก็หย่ากับสามีสำเร็จ ข้าพเจ้าอยู่ที่อังกฤษรวมเวลาแล้วประมาณ33 ปีแล้ว ชีวิตในประเทศอังกฤษข้าพเจ้าทำงานเป็นแม่บ้าน รับทำกับข้าวให้กับผู้ที่มาสั่งทำเป็นรายเดือน มีรายได้พอใช้ และส่งให้ลูกๆที่เมืองไทย ต่อมาข้าพเจ้าก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับชายชาวอังกฤษตั้งแต่29จนปัจจุบัน เมื่อข้าพเจ้ามีหลักฐานมั่นคงก็ได้ทำเรื่องติดต่อ พาลูกสาว3 คนมาอยู่ที่อังกฤษด้วย ต่อมาลูกสาว2 คนแยกตัวออกไป ข้าพเจ้าจึงใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับลูกสาวที่ชื่อเล่นว่า เล็ก ซึ่งเป็นคนพิการปัญญาอ่อน เพียงคนเดียวในครอบครัว เล็กสามารถรับรู้ได้ทุกอย่างแต่โต้ตอบไม่ได้ 100% มีปัญหาในการพูด มักจะใช้ภาษาท่าทางประกอบเสียง เพื่อบอกความต้องการของตนเอง แล้วก็ยังมีปัญหาทางสุขภาพร่างกายอีกหลายๆอย่าง มักจะเป็นหวัด หายใจไม่ค่อยสะดวก แพทย์บอกว่า เป็นโรคไวรัสลงปอด ให้จำคำนี้ไว้นะจ๊ะไวรัสลงปอด เล็กเคยเข้าโรงพยาบาลเพื่อเจาะเอาน้ำในปอดออก เพราะมีอาการหายใจไม่ออก หลังจากผ่าตัดครั้งนั้นแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควร ข้าพเจ้าจึงผูกพันและรักเป็นห่วงลูกคนนี้มากกว่าใคร ตามปกติเล็กเป็นคนอารมณ์ดี ไม่โกรธใคร ชอบช่วยเหลือแม่ทำงาน เช่น เป็นลูกมือทำอาหาร เพื่อถวายพระอาจารย์ที่ศูนย์ประเทศอังกฤษ เล็กมักจะแบ่งเงินรายได้ของตนเองที่ได้จากการช่วยเหลือของรัฐบาล สำหรับคนพิการเป็นเงินอาทิตย์ละ116 ปอนด์ มันกี่พันบาทนะเนี่ย เกือบหมื่นนะ สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวให้ตนเอง1 องค์ และทำบุญกับศูนย์ปฏิบัติธรรมอยู่สม่ำเสมอ บอกบุญคนที่มาบ้านในทอดกฐิน บูชาคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่เมื่อปี 44 เวลาข้าพเจ้าเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ได้เล็กนี่แหละเป็นคนคอยหยิบยาให้ ปลายเดือนกันยายน 44 เล็กเป็นหวัดอยู่ 2-3 วัน มีอาการไอรุนแรงมากขึ้น หายใจไม่ออก จึงเรียกรถพยาบาลมารับกลางดึก เมื่อไปถึงโรงพยาบาล เล็กหายใจไม่ออก กระสับกระส่าย มาก และได้เสียชีวิตในวันที่ 7 ตุลาคม 44 ข้าพเจ้าก็ได้รวบรวมปัจจัยที่เล็กบอกบุญไปทำบุญที่วัด หลังจากที่เล็กเสียชีวิตได้1 ปี ลูกชายอีก2 คนของข้าพเจ้าที่อยู่เมืองไทยก็เสียชีวิต อีก2 คนนะ รวมเป็น3 คน ล้วนป่วยด้วยโรคไวรัสทั้งคู่ ลูกชายคนเล็กชื่อตึง ตึงเคยสร้างพระธรรมกายประจำตัวองค์หนึ่ง เคยมางานสวดพระอภิธรรมคุณยายอาจารย์ และนานๆจึงจะตักบาตรครั้ง เป็นคนสูบบุหรี่ กินเหล้า เวลาเข้าสังคม ตึงไปมีสัมพันธ์ลับกับพยาบาล ลูกสาวในทหารคนหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นตึงก็มีภรรยาอยู่แล้ว ต่อมาพยาบาลคนนั้นก็ได้แอบไปทำร้ายภรรยาหลวง ขณะที่กำลังตั้งครรภ์ ทำให้ภรรยาหลวงแท้ง และไม่สามารถมีลูกได้อีกต่อไป เห็นไหมเหมือนคล้ายๆกับเคสหลายๆเคสผ่านมาคล้ายๆอย่างนี้ ภายหลังตึงกับพยาบาลก็เลยแยกจากกัน ภรรยาหลวงก็ไปขอเด็กกำพร้ามาเลี้ยง อยากมีลูก แต่เลี้ยงได้1 ปีภรรยาหลวงก็เสียชีวิตลง ตึงก็เลยเลี้ยงลูกคนเดียวจนเด็กอายุ10 ปี ตึงก็มาตายไปอีก เมื่ออายุ41 ปี ด้วยโรคไวรัสขึ้นสมอง ลูกชายคนโตชื่อต้อมเคยบวชพระอยู่6 พรรษา แต่ภายหลังก็ลาสิกขา พอข้าพเจ้าทำบุญครบ50 วัน ลูกชายคนเล็กที่ชื่อตึง วันรุ่งขึ้นก็ได้รับข่าวจากเมืองไทยว่า ลูกชายคนโตที่ชื่อต้อมเนี่ยอายุ43 ปี ก็ตายลงด้วยโรคไวรัสลงปอด ปกติจะสูบบุหรี่ดื่มเหล้า พอมีภรรยาก็ลดลงไป ก่อนเสียชีวิต2 ปีสุขภาพทรุดโทรมลง หน้าตาดำคล้ายคนแก่ นี่เคยบวชแล้วไหมพอลาสิกขาก็มาดื่ม เพราะฉะนั้นพระลูกชายนะลูกนะ ใครที่จำเป็นจะต้องลาสิกขาเนี่ย ลาสิกขาแล้วต้องไปเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของโลก อย่าไปดื่มเหล้าสูบบุหรี่อย่างนี้เนี่ย มันเสียถึงพระอุปัชฌาย์อาจารย์ เสียถึงวัดด้วย เสียถึงหมู่คณะ โอ้เสียเยอะแยะเลยเสียผ้าเหลืองเรื่องข้าวสุกอีก แล้วก็ไปอบาย อย่างนี้ อย่านะลูกนะอย่า แล้วยังไม่พอ เห็นใครสูบบุหรี่ดื่มเหล้าต้องชวนให้เขาเลิก อย่างนั้นถึงจะถูกหลักวิชานะจ๊ะ เล็กทำกรรมอะไรมาจะมาเกิดในสภาพที่ไม่สมประกอบ พิการทางสมองมีโรคประจำตัว แล้วทำไมต้องมาเกิดเป็นแม่เป็นลูกกันด้วย ก่อนตายลูกสาวข้าพเจ้ารับรู้เหตุการณ์ที่พระอาจารย์ และผู้ที่ไปเยี่ยมบอกให้นึกถึงบุญได้หรือไม่ เพราะตอนที่ไปเยี่ยมลูกสาวข้าพเจ้าอยู่ในอาการหนัก โต้ตอบอะไรไม่ได้แล้ว แต่มีผู้เห็นน้ำตาของเล็กไหลออกมาเพราะเหตุใดเขาจึงน้ำตาไหลคะ คติก่อนตายของเล็กเป็นอย่างไรตอนนี้อยู่ที่ไหน ลูกชายทั้งสองตายแล้วไปไหนรับบุญที่อุทิศไปให้ได้หรือไม่ เพราะกรรมอันใดทำให้ลูกสาว และลูกชายเสียชีวิตด้วยโรคไวรัสทั้งสามคนในเวลาใกล้กัน บุญที่ลูกทำอย่างต่อเนื่องทุกบุญจะมีผลช่วยให้ลูกที่เสียชีวิตไปแล้ว และลูกที่ยังมีชีวิตอยู่ได้หรือไม่เจ้าคะ และเขายังต้องการบุญอะไรอีกเจ้าคะ อ่ะมาฟังกันเลยนี่ ฝันในฝันนะ หลับ แล้วก็ฝันไปเป็นตุเป็นตะ มาเล่าให้ฟังกัน เล็ก ลูกสาว ตายด้วยไวรัสลงปอด พิการทางสมอง เพราะ กรรมในอดีต ลูกสาวคนนี้ ก็เคยเกิดเป็นลูกของแม่ในชาตินี้แหละ ชาตินั้นเกิดในครอบครัวเกษตรกรรม แต่ว่าเล็กเป็นผู้ชาย ในบรรดาพี่น้องทุกคน เล็กจะเป็นคนขี้เหล้าและเจ้าชู้ เจ้าชู้มากกว่าใคร วิบากกรรมนี้จึงทำให้มา เกิดเป็นผู้หญิง เป็นคนพิการทางสมอง กรรมเจ้าชู้ทำมาเป็นผู้หญิง ดื่มสุราอะไรกับมาพิการทางสมองเนี่ย ขี้เหล้า สามคนเกิดเป็นผู้ชาย คือลูกสองคนน่ะ ก็เป็นลูกของแม่ในชาตินี้เนี่ย ชาตินั้นก็เป็นลูกด้วย แต่เป็นผู้ชาย ชาตินี้ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งตามทันไหม ชาตินั้น กรรมนี้แปลก ชอบเล่นแกล้งสัตว์ ชอบเล่นแกล้งสัตว์กัน เพราะตอนนั้นยัง วัยรุ่น คืออยากทดลองวิทยาศาสตร์ เอาลูกเป็ด ใส่ภาชนะคล้ายๆฉลอมในปัจจุบันเนี่ย เพื่อจะดูว่ามันว่ายน้ำได้ไหม ใส่แล้วก็โยนลงไปในน้ำ ดูซิว่าเวลามันอยู่ในฉลอมมันว่ายได้ไหม หรือ อยากจะรู้ ว่าลูกสุนัขเนี่ยมันว่ายน้ำได้หรือเปล่า จับมันโยนลงไปเลย เราทั้งสามคนก็มาดู ที่มันว่ายได้ไหม มันก็พยายามตะเกียกตะกายว่าย เป็ดมันก็ว่ายได้ หมาก็พอได้พอถึงแมว ทดลองวิทยาศาสตร์ อยากรู้เนี่ย ว่าลูกแมวจะว่ายน้ำได้หรือเปล่า ทั้งสามก็เลยช่วยกันจับลูกแมว โยนลงไปในคลอง เพื่อจะดูว่ามันเป็นอย่างไร ผลปรากฏว่า แมวดิ้น ทุรนทุราย จนตาย ด้วยความคะนองของ เด็กวัยรุ่น ในตอนนั้น กำลังซนๆอยู่เนี่ยเพราะถ้าใครมีลูกมีหลานซนๆดูให้ดีนะ กรรมนี่ไม่เว้นแม้แต่เด็กนะ ไม่ใช่ว่า innocent แล้วไม่มีปัญหา นี่เห็นไหม วิบากกรรมนี้จึงทำให้เป็นโรคไวรัสลงปอด ขึ้นสมองตายทั้งสามคนจ้ะ ในเวลาไล่เลี่ยกันเห็นไหม ที่เล็กกลับมาเป็นลูกแม่อีกเพราะ รักลูกไม่อยากให้ลูกไปดื่มเหล้า นอกบ้าน ในชาตินั้นนะ แม่จึงให้ลูกไปชวนเพื่อนมาดื่มเหล้าที่บ้านกันแล้วกัน ชาตินั้นจำได้ไหมว่าเล็กขี้เมาอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วลูกจะไปกินเหล้านอกบ้านแล้วแม่เป็นห่วง มาในบ้านเถอะ ของดีๆจะได้อยู่ในบ้านเรา แล้วตัวเองก็ทำกับแกล้มให้ด้วยความยินดี กรรมนี้จึงทำให้มีวิบากที่ต้องมาเกิดเจอกัน และรับ เลี้ยงลูกที่พิการทางสมอง ที่มีร่างกายไม่สมประกอบ เพราะไปสนับสนุนให้ดื่ม แถมทำกับแกล้มให้ แต่ไอ้ความไม่รู้นี่มันเอาเรื่องเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ามันมีวิบากตรงเนี้ยกิเลสกรรมวิบากเนี่ย เอาเรื่องทีเดียวเนี่ย ก่อนตายเล็กรับรู้เหตุการณ์ที่พระอาจารย์แนะนำ ได้แต่ไม่เต็มร้อยหรอก เพราะที่หน้าอกมีความรู้สึกเหมือนมีของหนักๆทับ ทำให้หายใจไม่ออก แต่จิตในเวลาสุดท้ายรับรู้ว่าพระอาจารย์มาเยี่ยม แต่ขยับตัวไม่ได้ น้ำตาจึงไหลออกมาเพราะรู้ว่าตัวต้องตาย อีกส่วนหนึ่งก็ดีใจที่พระอาจารย์มาเยี่ยม ทำให้ตัวเองนึกถึงบุญได้ ตายแล้วก็เหมือนหลับ แล้วก็ตื่นขึ้นกลางวิมานทองของชั้นจาตุมหาราชิกา มีวิมาน พอประมาณในสายคนธรรพ์ เป็นเทพธิดาคนธรรพ์ กำลังตื่นเต้นกับชีวิตใหม่อยู่ตอนนี้ ต้อม ลูกชายคนโต ตายแล้วเมื่อครบ7 วันก็ถูกพาไปยมโลกเลย แล้วก็ถูกพิพากษาให้เป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลกคุมห้า คือเป็นกุมภัณฑ์ ที่ต้องมาทำหน้าที่นี้ เพราะว่าบุญที่เคยบวชเอาไว้นะมาช่วยไม่ให้ไปตกนรกขุมห้า ทั้งๆที่ดื่มสุราเมลัยบุหรี่ ก็เลยได้มาเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยมันปิดอบายได้ แต่ว่าก็ยังต้องมาเป็นเจ้าหน้าที่ ไม่งั้นก็ไปโดนกรอกแล้วเนี่ย ถึงลูกชายคนเล็กตายแล้วก็ไปเป็นกายสัมภเวสี รอคอยการไปเกิดอยู่จ้ะ บุญที่ลูกอุทิศไปให้ทุกคนได้รับ ซึ่งอันที่จริงตึงน่ะต้องไปอยู่ยมโลก แต่บุญที่แม่อุทิศไปให้จึงทำให้เป็นแค่กายสัมภเวสี คอยการไปเกิด กับผู้มีกรรมคล้ายๆกันกับตัว ต้อมก็ได้รับบุญแต่ก็ต้องรับกรรมเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลกก่อน และก็ได้รับบุญจึงทำให้มีสภาพที่ดีขึ้นกว่าทุกคนจ้ะ ทั้งสามคนต้องการทุกบุญที่แม่จะทำไปให้จ้า
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย